สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการโหลดและติดตั้งเกม ลูเซียส นะครับ อย่างแรกเลยเข้าเว็บก่อน เข้าเกมโอเวอร์นะ ผมสนับสนุนเว็บนะ คือมันเป็นเว็บที่ผมชอบตัวเกม อันนี้คือภาคที่แต่ผมโหลดได้ คือผมโหลดอันนี้จริงแรก มันยังไม่พาร์ท โหลด3แพ็คเป็น VIP ก็โหลดแค่1แพ็ค แต่ผมโหลด2แพ็คเอา ไม่มีตังค์ไปเติม VIP นี่ก็คือพาร์ทเกม แล้วเราโหลดมาได้เสร็จหมดแล้วเราก็จะมีแบบนี้ NTA ลูเซียส 2เป็นแบบนี้ ก็แตกไฟล์ตามรหัสผ่าน จะมี ตัวติดตั้ง แล้วก็ติดตั้ง คลิปไปตอนนี้เสร็จแล้ว คือเสร็จแล้วนะพอเสร็จแล้วจะได้รูปภาพไอคอนที่มีหน้าตาแบบนี้ เราจะมา สอนจบแค่นี้แหละโอเค ครับขอบคุณครับ